มื้อนี้มาทำความรู้จักกับนกเขาใหญ่กันครับ สวัสดีครับ ผมรันอีสานเลือดร้อย ผู้ก่อตั้งช่องยูทูบอีสานเลือดร้อย มื้อนี้ผมมาขอสัมภาษณ์อาจารย์รุ่นใหญ่ที่มีความรู้เรื่องนกเขาใหญ่เป็นอย่างดีครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
อาจารย์เลี้ยงนกเขาใหญ่มาโดนแล้วบ่ครับ
ก็เกือบ 60 ปีได้นะ ตั้งแต่สมัยยังเด็กๆ ไปเลี้ยงควายกับตา เห็นเขาต่อนกเขากันในป่า ได้ยินเสียงขัน เสียงมันเพราะดี ชอบ เลยขอเขามาเลี้ยง พอเลี้ยงไปเลี้ยงมา มันชอบ เลยหามาเพิ่มเรื่อยๆ
โห 60 ปี บ่ธรรมดาเลยครับ แล้วตอนนี้อาจารย์มีนกหลายบ่ครับ
ตอนนี้เหรอ 30 กว่าตัวแล้ว ไม่มีขาย เลี้ยงจนตาย
แล้วมีนกอีหยังแน่ครับ
มีทั้งนกสามกุก นกหลิวตัน นกเทพนม นกกวักทรัพย์ นกฤๅษีร่ายมนต์ คู่อ่าง อ่างตลอด ดาวล้อมเดือน ดาวเรือง นิลกาฬ อีกมากมาย
ห้วย คือสิมีทุกอย่างแท้ละครับอาจารย์ บ่แม่นคุยติ
นี่ยังไม่หมดนะ ยังมีอีก อาจารย์จำไม่หมด ต้องไปอ่านตำราก่อน วันหลังจะมาเล่าให้ฟังใหม่
ได้ครับอาจารย์ เบื้องต้นบอกรายละเอียดเกี่ยวกับนกเขาใหญ่ให้ฟังแหน่ครับ
นกเขาใหญ่ บางก็เรียกนกเขาหลวง หรือนกเขาหม้อ มีถิ่นกำเนิดอยู่ในประเทศอินเดีย ปากีสถาน อินเดีย ศรีลังกา จีน ไทย และประเทศทางตะวันออกเฉียงใต้ของทวีปเอเชีย ปัจจุบันมีการนำมาแพร่พันธุ์จนกลายเป็นนกประจำถิ่น พบบ่อยตามทุ่งโล่ง ป่าละเมาะ และป่าทึบ นอกจากนี้ยังมีการนำไปเลี้ยงยังสหรัฐอเมริกา นิวซีแลนด์ ออสเตรเลีย ซึ่งทำให้นกเขาใหญ่เหล่านั้นมาแพร่พันธุ์แทนที่นกเขาพื้นเมืองของออสเตรเลียอีกต่างหาก
รูปร่างลักษณะล่ะครับอาจารย์
นกเขาใหญ่จะมีความยาวประมาณ 25 เซนติเมตร ทั้งนกเขาตัวผู้และนกเขาตัวเมีย ต่างก็มีลักษณะคล้ายกัน คือขนปกคลุมตัวสีน้ำตาล ด้านหลังสีเข้มกว่าด้านท้อง หัวสีเทา ด้านข้างของคอและท้ายทอยมีแถบสีดำกว้าง ภายในแถบดำมีจุดกลมเล็กๆ สีขาวกระจาย ตรงปลายปาก ม่านตาสีชมพูอ่อนๆ แกมเหลืองจางๆ ปากสีดำแข็ง และนิ้วท้อสีค่อนข้างแดง เวลาบินเห็นขอบคล้ายของขนหางสีขาว
อุปนิสัยเป็นจั่งใดครับ
นกเขาใหญ่ชอบอาศัยอยู่ตามป่าโปร่ง ชายทุ่งนา เลือกสวนและบริเวณที่มีการเพาะปลูก ปกติตามทุ่งนาที่ราบต่ำ ชอบอยู่กันเป็นคู่ บางตัวก็อยู่เดี่ยว จะขันคูในเวลาเช้าและเย็น เมื่อถึงฤดูเก็บเกี่ยว จะเข้าอยู่รวมกันหากินเป็นฝูงใหญ่ และในการทำรังของมัน จะมักจะใช้กิ่งไม้เรียงซ้อนกัน รังมีลักษณะบอบบางมาก วางไข่สองฟอง นกเขาชนิดนี้ถ้าฝึกจนเชื่อง จะเป็นนกที่ฉลาด รู้จักจำเจ้าของ ช่างประจบ
ลักษณะนกที่ดีละอาจารย์
หัวโต ปากสั้น ปลายจะงอยปากงอเหมือนขอช้าง ขอบตากว้างชัด ดวงตาสุกแดงเป็นสองชั้น สะพายท้ายตางอและดำ คอยาว และมีสร้อยรอบคอ คอต่อหลังตั้งเป็นหนอก หรือสันหลังแหลม ไหล่ผาย อกตั้ง ไม่แคบ กุกหรือหลิ่วต้น หัวปีกแหลมและชิดปิดบัง ปลายปีกไขว้ท้ายตก ขนสันหลังหนา ขนยาว รากขนดำลึก น้ำหมึกมาก แข้งสีแดงผักปลัง แท่มใหญ่ เล็บดำ เล็บก้อยยาว
โห รายละเอียดเยอะจัดเลยครับ ฟังเบิดมื้อก็บ่เบิด เอาไว้คลิปหน้ามาฟังใหม่ครับ
กะดีคือกันละ เจ็บกกลิ้นแฮงแล้ว คือบ่ให้เว้าลาวซา พ่อใหญ่เว้าไทยบ่แข็งก็ยังว่า
ครับ พ่อใหญ่ ซอยลูกซอยหลานทำมาหากินแหน่กะจ่มเนาะ คลิปหน้าค่อยเว้าลาวเนาะพ่อใหญ่
กะว่าจั่งซั้นแหน่แหม
สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์นกเขาใหญ่ทุกท่านครับ สำหรับใครที่ยังบ่กดติดตาม ฝากกดติดตามช่องอีสานเลือดร้อยด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปแอนิเมชันให้เป็นความรู้กับผู้ที่สนใจเลี้ยงนกเขาใหญ่ต่อไปครับ